คลิป I Hate Thailand ที่กำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ขนาดนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นเพียงการทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่เนื้อแท้ของคลิปนี้ก็คือการสะท้อนความมีน้ำใจของคนไทย และยังเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนไทย พร้อมจะดูแลชาวต่างชาติที่ประสบปัญหาด้วยความเป็นมิตร ติดตามได้จากคุณนิติทัศน์ถาวรกูลครับ
I hate this place. I hate Thailand. I have my phone,
นี่คือคลิปวิดีโอที่ชื่อ I Hate Thailand ซึ่งมีความยาว
but I need my bag. James.
ห้านาทีโดยเป็นการเล่าเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
And this is my first trip in Thailand.
ชื่อเจมส์
I was only supposed to be here for one week.
ซึ่งมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และจะอยู่พักผ่อนเพียง เจ็ด วันเท่านั้น แต่กระเป๋าของเขาได้ถูกขโมยไป
Last night, someone took my bag.
ซึ่งในนั้นมีทั้งพาสปอร์ตและกระเป๋าสตางค์ทำให้เขาเหลือเงินติดตัวเพียงไม่กี่บาท ในเวลานั้นเจมส์รู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง เพราะคิดว่าคงไม่มีใครช่วยได้ จนกระทั่งเขาได้พบหญิงชาวไทย และชาวบ้านที่หยิบยื่นไมตรีให้ ทั้งให้อาหารและที่พักซึ่งทำให้เจมส์ได้รับรู้ถึงมิตรภาพ
But I was wrong.
และความมีน้ำใจของคนไทย จนกระทั่งกระเป๋าของเจมส์ได้มีพลเมืองดีนำมาคืนให้ทำให้เขาซาบซึ้ง
Where'd you find it?
ว่าสิ่งที่ได้มาไม่ใช่แค่เพียงทรัพย์สินในกระเป๋า เท่านั้นเพราะ
This is what Thailand gave me.
สิ่งสำคัญที่สุดคือคำว่าเพื่อน
No,
ที่เขาไม่คิดว่าจะได้รับ
friends.
เพราะมาเพียงคนเดียว โดยทันทีที่คลิปนี้ได้ถูกแชร์ใน YouTube ทำให้โลกออนไลน์มี กระแสตอบรับมาเป็นจำนวนมาก
I once said I hated
ซึ่งผู้ที่ได้ดูคลิปจะรู้สึกประทับใจกับมิตรภาพที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่นำเสนอในคลิปกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าจะต้องช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบปัญหาในฐานะเจ้าบ้านที่ดี
แบบฝรั่งเขาเข้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขารู้สึกอุ่นใจที่ว่าเราเขามาเที่ยวแล้วเขาได้รับการช่วยเหลือถ้าเขามีปัญหา แบบว่าบอกเขาว่าเขาควรจะทำยังไงเขาควรจะแบบว่าไปสถานีตำรวจที่ไหนอะไรยังไงหรือถ้าช่วยพาเขาไปได้ก็ก็ก็พาไปอะค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าเราไปต่างถิ่นแล้วถ้าเราไม่รู้อะไรเลยก็ก็ควรควรช่วยเขาค่ะ
เช่นเดียวกับตำรวจท่องเที่ยวที่เปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งด่านแรกที่พร้อมให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหากประสบปัญหาทำให้นโยบายของตำรวจท่องเที่ยวยืนยันว่าจะต้องบริการนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ถึงแม้จะเป็นคนต่างชาติก็ตามเพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ทุกองค์กร ทุกสถาบันก็จะมีความระลึกอยู่แล้วว่าเราต้องดูแลนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตร จะทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เขามีปัญหาเรายังมีเพื่อน ก็ถือว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยจะทำตัวเสมือนกับเป็นเพื่อนคนแรกของคุณในประเทศไทย
แม้คลิปดังกล่าวจะมีผู้วิจารณ์ไปต่างๆนานาทำไปเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวแต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอเป็นการสะท้อนความเป็นคนไทยได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องน้ำใจสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามซึ่งอยู่ในจิตใจของชาวต่างชาติเสมอเหมือนดั่งคำว่าประเทศไทยคือ Land of Smile หรือดินแดนแห่งรอยยิ้มและความสุขนิติทัศน์ถาวรกูลห้องข่าว เอ็น บี ที